ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคนะครับบล. KGI สำหรับภาพรวมตัว SET Index ในรอบเช้านะครับก็มีการข้ามบริเวณ 1,300 จุดตามคาดนะฮะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับในโหมดเรลลี่ของตัวของดัชนี SET Index นั่นเองนะครับเช้านี้เนี่ยปิดบวกไปราวๆสัก 6 จุดนะครับปิดไปที่บริเวณ 1,306 จุด มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 2.58 หมื่นล้านนะครับโดยในรอบเช้านะครับแรงซื้อหลักๆเนี่ยมาจากกลุ่มพลังงานโดยเฉพาะตัวของปตท.ตามมาด้วยกลุ่มค้าปลีกแล้วก็กลุ่มขนส่งระหว่างวันก็มีการย่อลงไปทำโลบริเวณ 1303 นะครับแล้วก็ขึ้นไปทำไฮบริเวณ 1309 ในภาพรวมเนี่ยเราเห็นได้ว่าดัชนีเนี่ยเป็นภาพของการแกว่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ล่าสุดเนี่ยก็ข้ามแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,300 จุดได้แล้วนะครับในระหว่างวันเมื่อวานนี้ก็มีการย่อเล็กน้อยลงมาแตะ 1295 1290 บวกลบ ก่อนที่จะมีการดีดกลับขึ้นไป แรงหนุนหลักก็หลักๆเลยจะเป็นกลุ่มขนส่ง AOT นะครับ ตามมาด้วยพลังงานอย่างปตท.แล้วก็ตัวเดลต้านั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเดลต้ายังมีภาวะที่จะแกว่งขึ้นต่อได้ เพราะว่าเพิ่งข้ามแนวสำคัญ 158 ขึ้นไปได้นะครับสำหรับภาพราย 60 นาทีเนี่ยเป็นภาวะแกว่งขึ้นต่อนะครับ โดยที่เรามองแนวต้านระยะสั้นเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1310 1315 ในรอบบ่ายนี้นะครับ ส่วนแนวรับก็อยู่ที่ 1295 ถึง 1,300 จุด ยังเป็นภาวะการแกว่งขึ้นต่อจากตัว MACD แล้วก็ RSI เนี่ยยังอยู่ในเขต bullish นั่นเองนะครับ ซึ่งในรอบเช้าเนี่ยยังมีโมเมนตัมหนุนนะครับ อย่างกลุ่มของค้าปลีก อย่างตัวของ Global แล้วก็ Home Pro เนี่ยยังมีโมเมนตัมกลับขึ้นมาต่อ พร้อมทั้งกลุ่มอสังหาในรอบเช้าเนี่ยต้องบอกว่าถ้าไปดูในภาพตัวดัชนีอสังหาเนี่ยมีการข้ามค่าเฉลี่ย 200 วัน 200 วันขึ้นมาได้แล้ว นั่นหมายความว่ากลุ่มอสังหาน่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่นักลงทุนเริ่มกลับเข้ามาสนใจนะครับ สำหรับ Most Active Value นะครับ 5 อันดับแรกนะครับจะมีตัวของ KBank นะครับ Delta CPALL KTB แล้วก็ตัว KTC นั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับ KBank เนี่ยยังเป็นภาวะขาขึ้นต่อ แต่ว่าหากเราไปดูในรอบราคาล่าสุดเนี่ยเริ่มมีการหาฐานอยู่นะครับ จุดสำคัญในรอบนี้นะครับ ถ้าจะให้คงโมเมนตัมเนี่ยต้องห้ามหลุดบริเวณ 163 ไม่หลุดเนี่ยมีโอกาส rebound ขึ้นไป โดยที่แนวต้านเรามองไว้ที่ 168 นะครับ ถึงบริเวณ 171 แล้วก็กรณีผิดทางก็ให้จุด cut loss ไว้ที่ 161 นะครับ ถ้าหลุดลงมาตรงนั้นจริงๆเนี่ยต้องค่อยไปรอรับบริเวณโซนค่าเฉลี่ย 200 วัน จะอยู่แถวๆบริเวณ 157 นั่นเองนะครับ ถัดมาตัวเดลต้านะครับ ตัวเดลต้าเนี่ยมีการข้ามรูปแบบสี่เหลี่ยมขึ้นไปแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเดลต้ายังคงเป็นภาวะแกว่งขึ้นได้นะครับ แนวรับนะครับที่ไม่ควรหลุดเลยนะครับสำหรับเดลต้าเนี่ยคือ 158 ตรงนี้ที่เป็นแนวต้านในช่วงก่อนหน้านั่นเองนะครับ โดยแนวต้านก็มองไว้ที่ 167 ถึง 170 แล้วก็จุด cut loss ถ้าลงมาต่ำกว่า 156 ส่วนตัวถัดมานะครับเป็น CPALL นะครับ CPALL เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เริ่มกลับเข้ามาโมเมนตัมเริ่มดีนะครับ คือราคาวันนี้เนี่ย มีการ break out นะครับกรอบ neckline ของรูปแบบ double bottom ขึ้นไปนะครับพร้อม volume เนี่ยก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับตัว CPALL นะครับผมคิดว่ารอบการพักตัวน่าจะจบละนะครับจากจุดนี้ไปน่าจะเป็นรอบ sideway up ขึ้นไปสำหรับตัว CPALL แนวรับนะครับอยู่ที่ 48.25 แนวต้าน 50.25 แล้วก็หากผ่านไปได้เนี่ยมองไว้ที่ 52 นะครับ แล้วก็จุด cut loss อยู่ที่ 47 บาท ถัดไปเป็นตัว KTB นะครับ ภาพราคา KTB ยังเป็นภาวะการแกว่งขาขึ้นนะครับ ในรอบราคาเป็นการแกว่งในกรอบ Up Trend Channel นะครับ ย่อมาก็มีแรงซื้อกลับ นะครับ เรามองแนวรับอยู่ที่ 25 บาทบวกลบตรงนี้นะครับ ส่วนแนวต้านก็ high เดิมไปก่อนนะครับที่ 26.50 นะครับ แล้วก็ถ้าผิดทางเนี่ยลงมาแตะบริเวณ 24.6 เป็นจุด stop loss ไป สำหรับตัวสุดท้ายตัว KTC นะครับ KTC เนี่ยดูเหมือนว่าจะเริ่มกลับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ คือราคาในช่วงก่อนหน้า 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ยังแกว่งภายใต้รูปแบบสามเหลี่ยมนะครับ แต่รอบเช้าเนี่ยมีการ breakout แนวต้านระยะสั้นหรือว่ากรอบบนขึ้นมาได้ละนะครับ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณ 30 บาทเนี่ยผมว่าเสี่ยงซื้อได้นะครับ โดยที่แนวต้านมองไว้ที่ 31 บาทถึง 34 แล้วก็กรณีผิดทางหลุด 29 บาทเนี่ยเป็นจุด stop loss ไปนะครับ สำหรับหุ้นในรอบบ่ายที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นกลุ่มขนส่งอย่างตัว PSL นะครับต้องบอกว่าตัว PSL เนี่ย ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับเขาฟอร์มตัวรูปแบบ invert head and shoulder มาค่อนข้างยาวนานเลย นั่นหมายความว่าระยะสะสมเนี่ยน่าจะจบละนะครับ ข้อสังเกตคือในช่วงตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคามีการ break out นะครับพร้อมทั้ง volume เข้ามาค่อนข้างมีนัยสำคัญ ในรอบนี้นะครับราคาก็ย่อลงมาไม่หลุดต่ำกว่ากรอบ invert head and shoulder ที่เคยฟอร์มไว้ นั่นหมายความว่าโมเมนตัมนะครับยังคงแข็งแรงนะครับ โดยเราจะเห็นได้ว่า MACD เนี่ยเคลื่อนเหนือแกนศูนย์แล้วนะครับ น่าจะเป็นโมเมนตัมการเร่งขึ้นนะครับ เมื่อเช้านี้volume ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ผมว่า follow buy ตามได้นะครับ แนวรับอยู่ที่7บาท10 7บาท25นะครับ ส่วนแนวต้านมองไว้ที่7บาท60ถึง7บาท90 ส่วนกรณีผิดทางนะครับ หลุด low นะครับ ต่ำกว่าบริเวณ6บาท90เนี่ยเป็นจุด stop loss ไปนะครับสำหรับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ